ส่งงานครับ Honda Jazz GK นะครับ ตัวคีบท่อกระเด็นเมื่อกี้นะครับ อยู่นี่นะฮะ โอเค ล้อสิบห้า มีท่อใบหนึ่งนะครับ หัวฉีดเดิม กรองอากาศแผ่นนะครับ คันนี้เข้ามาจัดโปร ห้าพัน นะครับ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต อี ซี ยู Learning รอบเดินเบาใหม่นะครับ แล้วก็จูนกล่องหลักนะฮะ คันนี้จูนใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ ก็ ไม่แสนหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณแสนนะครับ ก็มีเพิ่มหัวเทียนไปด้วยนะครับ เอ็น GK Ruthenium เอช เอ็กซ์ แท้นะครับ ไฟแรงกว่าของศูนย์นะฮะ ของศูนย์จะเป็น เอ็น GK Iridium Laser นะฮะ อันนี้เป็น Ruthenium นะครับ โอเค อายุการใช้งานมากกว่าของศูนย์ด้วยนะ โอเคครับ ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Y Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ อันนี้ที่ค่าไม่ขึ้นเพราะตัวคีบท่อหลุดนะฮะ ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ ไม่ใช่จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จนะฮะ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ Jazz GK ล้อสิบห้าท่อใบดึงหัวฉีดเดิมนะครับ แล้วก็กรองอากาศแผ่นน้ำมัน อี ยี่สิบ ซี วี ที นะฮะ โอเค เหมือนเดิมฮะ เปิดแอร์เบอร์สองเกียร์ D นะครับ ผมไม่ออก เกียร์ S นะครับ โอเค ทำไมคันนี้เปิดไฟแล้ว โหลดเครื่องเยอะขนาดนี้ โอเค ก็ เดี๋ยวมาดูอัตราเร่งกัน ไป น้ำมัน อี ยี่สิบ ไปเป็นไง เรดไลน์เชี่ยแม่งเดินโคตรไวโอ้จะร้อยสี่แล้วไวเกิน ยาวได้ไหมยาวได้ไหมอ่ะ ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ แจ๊ส จี เค ขึ้นไวพอไหม พอใจกันไหมเอาไป พอเถอะร้อยหกสิบ โอเค ก็ลองดูฮะ รถเดิมๆหรือรถจูนแล้วนะครับ ลองดูนะครับ อัตราเร่งแตกต่างจากรถท่านไหมนะครับ มีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้าง นะฮะ ก็ สำหรับ P-Tuned นะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ หรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่รายการสำคัญทั้งนั้นเลยที่ทำนะฮะ แล้วก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่หน้าปากซอยนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดครับ ที่คลองเจ็ด รับแต่งานจูนนะฮะ อ่ะมา อ่ะพอใจไหม พี่ข้อก็หนีไม่ออกนะครับ โอเค แล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดนะฮะต่างจังหวัดก็ไปนะครับ มีอ่าแล้วก็ติดตามเราที่ทั้งสามช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda นะครับ ก็เจอทั้งสามช่องทางเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ส่งงานฮะสำหรับ แจ๊ส GK จัดโปร ห้าพัน นะครับ จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ ล้อ สิบห้า ท่อใบหนึ่งหัวฉีด หัวฉีดเดิมกรองอากาศแผ่น นะครับ ขอบคุณครับ